ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับอยู่กันที่เกม Chaos Mecha นะครับซึ่งเกมนี้มาในรูปแบบ RPG พิมพ์นิยมนะครับแล้วก็พ่วงระบบ Idle แถมมาให้ด้วยซึ่งจุดเด่นของเกมนี้เลยคือตัวละครที่เรียกได้ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างเช่นเป็นไงพี่ซูเปอร์แมนอย่างเงี้ยเครโทสใช่ไหมครับ คนนี้ใครไม่รู้แต่สวยมาก อันนี้สตรอมใช่ไหมอันนี้ซุนโกคูนั่นเองจากดราก้อนบอลอะไรเงี้ยคือมันมีหลายตัวละครนะครับที่เอามาจากแบบการ์ตูนหรืออะไรเงี้ยแล้วมาดัดแปลงใหม่นะครับรวมไปถึงบุคคลที่มีชีวิตอยู่จริง ๆ ในประวัติศาสตร์ด้วย เช่นโจนออฟอาร์เลโอไนดัสนะครับแล้วจูเลียสซีซ่าอะไรเงี้ยก็มีหลายคนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่คนนะครับสัตว์ประหลาดก็มีนะครับบางตัวผมก็ไม่รู้นะมาจากเรื่องอะไรอ่ะอย่างเช่นที่รู้ก็อย่างเงี้ยเอวานเกเลียนใช่ไหมอ่าอันนี้มาจากสตาร์คราฟใช่ไหมครับเป็นไฮดาลิสอะไรเงี้ยเป็นต้นครับ เอาล่ะเดี๋ยวเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับก็ไปดูเรื่องการต่อสู้ก่อนจะอยู่ด้านขวาหมดเลยนะครับอันแรกก็คือจะเป็น storyline ก็คือเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เนื้อเรื่องเนี่ยจะบอกว่าบางด่านนะเรายังลงทันทีไม่ได้ครับเขาจะไล่ให้เราแบบไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ก่อนโดยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการอัปเกรดนะครับเช่นอันนี้เขาบอกว่าให้อัปเกรดหกตัวละครนะครับขึ้น Advance บวกสองนะครับกด go ได้เลยครับเดี๋ยวมันพาไปซึ่งตอนนี้ผมก็ Advance บวกสองไปสี่ตัวและขาดอีกสองตัวนะครับก็เดี๋ยวผมกด Advance เลยกันละกันนะครับมันจะมีบอกเนาะว่าเอ้ยเราขาดทรัพยากรอะไรนะครับสามารถที่จะไปสำรวจอัตโนมัติก็คือคำสั่ง skip นั่นเองคือไม่ต้องดูแอนิเมชันนะครับแค่นี้แหละจบเลยนะครับการหาทรัพยากรมาอัปเกรดตัวละครง่ายๆแค่นี้เลย ทีนี้กลับมาที่ dungeon นะครับจะเห็นว่าตอนนี้ผมสามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับงั้นก็เดี๋ยวกดสู้เลยกันละกัน ซึ่งการต่อสู้ของเกมนี้นะครับมี auto มีคูณสามดูด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับแล้วก็ด่านที่ไม่ได้สำคัญครับสามารถกด skip ได้ด้วยนะครับกดปุ๊บก็คือจะผ่านเลยโดยที่ท่านผู้ชมไม่ต้องแบบเติมงงเติมเงินหรือเป็น วี ไอ พี อ่ะคือหลายๆเกมต้องเป็น วี ไอ พี ใช่ไหมถึงจะใช้ไอ้ฟังก์ชันในพวกนี้ได้แต่คือเกมนี้ไม่เลยมาถึงเนี่ยสามารถ skip ได้เลยนะครับด่านที่มันไม่สำคัญต่อระบบเนื้อเรื่องมากนักอ่ะมันก็กด skip ได้เลยแบบนี้ครับเรียกได้ว่าดีเหมือนกันครับฟาร์มไวดี ส่วนการต่อสู้อื่นๆนะครับจะอยู่ในระบบท้าทายหรือ Challenge นั่นเองนะครับระบบแรกที่จะเปิดเลยคือจะเป็นระบบ วี อาร์ Special Training ให้สรุปง่ายๆนะครับมันคือระบบ Idle นั่นเองนะครับก็คือท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดอยากจะได้ตัวของทรัพยากรต่อนาทีอันนี้มันต่อห้านาทีนะต่อห้านาทีมากขึ้นเนี่ยก็คือไปท้าไฟสู้กับบอสนั่นเองนะครับและเนี่ยผมปล่อยไว้ตั้งสิบเก้าชั่วโมงแล้วยังสามารถผลิตทรัพยากรให้กับเราได้ด้วยนะครับก็เก็บเลยกันละกันไม่มั่นใจนะว่ามันจะตันที่เท่าไหร่นะครับถ้าเป็นเกมส่วนใหญ่มันสิบสองชั่วโมงไงแต่ว่าเกมนี้มันมากกว่านั้นนะฮะแล้วก็จะมีคำสั่ง next stage อันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมอยากจะได้ passive income มากขึ้นก็คือไปท้าต่อสู้นั่นเองแล้วก็ในการต่อสู้บางครั้งอะครับเขาจะกำหนดตัวละครลงด้วยเช่นเอาลงได้แค่สองตัวสามตัวแล้วก็สายนั้นสายนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยเราสามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกถ้าตัวที่มันเข้ามันก็คือจะมีสีไงตัวที่ออกก็คือจะไม่มีสีถ้าเกิดว่าเราเลือกถูกตัวตามเงื่อนไขก็สามารถที่จะท้าทายได้ครับ ส่วน Quick on Hook อันนี้ก็คือจะเป็นการเร่งความเร็วนั่นเอง เกมนี้จะไม่มีการแจกฟรีนะครับ ก็คือจะเสีย cash ทันทีเลย ห้าสิบ cash ตั้งแต่ครั้งแรกที่กดเลย วันหนึ่งกดได้ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งคือการส่งตัวละครไปหาของนั่นเองนะครับ อันนี้เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเราอยากจะเอาอะไร สมมติผมอยากจะได้เงิน cash ผมก็กด dispatch ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกตัวละครกด quick ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเรามีตัวละครที่เหมาะสมเนี่ยเกมจะจับยัดให้อัตโนมัติแล้วกด set off ได้เลย แค่นี้แหละจบนะครับ ก็อยากจะได้อะไรก็อย่าลืมส่งตัวละครไปหาด้วยกันละกัน ซึ่งตอนนี้มันก็จะเปิดแค่อันแรกอันเดียวนะครับ Personal Match ก็คือการ พี วี พี กับผู้เล่นอื่นที่เป็น เอ ไอ นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาตรงนี้ด้วยนะ M Battle M Battle คือการจัดตีป้องกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้เขาก็จะมีคำแนะนำอยู่แล้วนะว่าสายอะไรเนี่ยควรยืนหน้ายืนหลังนะครับ ก็คือเขาจะบอกเลยว่าสายแท้งเนี่ยควรที่จะยืน front row คือแถวหน้า ถ้าเกิดว่าเป็น ดี พี เอส ที่เป็นรูปดาบก็คือควรยืนแถวหลัง แต่ถ้าเกิดเป็นสาย speed นะครับ ก็จะยืนได้หมดเลยทั้งหน้าทั้งหลัง อันนี้ก็คือต้องดูตัวละครด้วยนะว่ามันมีความสามารถอะไรยังไงบ้าง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นตัวของนักเวท อันนี้ก็คือยืนได้ทั้งหน้าทั้งหลังเหมือนกันนะครับ เหมือนกับผมจะจัดผิดไปนิดนึงก็คือเอาเรโอไนดัสเนี่ยมาอยู่ในแถวหน้านะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนคนเอาไอ้นี่มากันไฮดาลิสนะครับขึ้นมาอยู่ด้านหน้าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนอกจากนี้เรายังสามารถ config ตัว Quantum Weapon ได้ อันนี้คือจะเป็น skill ของตัวละครหลักของเรานั่นเองครับ มันจะเปิดตามในเรื่องอ่ะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ จะมีการอัพกงอัปเกรดตัวละครก็จะสามารถใส่ได้มากขึ้น อย่าลืมมาใส่ด้วยนะ มันใส่ได้ทั้งหมด สาม skill ด้วยกันครับ จัดทีมเสร็จแล้วอยากจะไปบวกกับใครก็ไปบวกเลยนะครับ ก็อย่าลืมดูค่า ซี พี ของตัวเราเองด้วย แล้วก็ของศัตรูด้วยนะครับ อันนี้ผมน่าจะสู้ใครไม่ได้เลยครับ ฝ่ายตรงข้ามเก่งกว่าผมหมดเลย โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปรับของฟรีแล้วเปิดกระป๋องกันดีกว่า ของฟรีเนี่ยจะบอกว่ามีเพียบเลยดูด้านบนดิมีทั้งแบบว่าที่ได้รับฟรีๆหรือว่าได้รับจากการเติมเงิน ก็คือดูไอ้พวกที่เป็นเครื่องหมายตกใจอ่ะมันก็จะมีแบบรางวัล login รางวัลภารกิจเจ็ดวันอะไรเงี้ยตามสไตล์เกมจีนอ่ะเออก็มีเครื่องหมายตกใจก็ลองเข้าไปดูแล้วกันบางอันมันจะรับฟรีก็รับให้หมดเลย รับของเสร็จแล้วก็ไปเปิดกระป๋องกันที่นี่เลยครับระบบ recruit ครับ ซึ่งตอนนี้ที่เปิดจะมีแค่สองตู้คือตู้ที่ใช้เป็นเพชรหรือว่าตั๋วนะครับแล้วก็ตู้ที่ใช้แต้มเพื่อนเราสามารถ add เพื่อนแล้วก็ส่งแต้มหากันได้นะงั้นก็เดี๋ยวเปิดตู้นี้ก่อนละกันมีตั๋วพอดียี่สิบใบก็ได้จากการเล่นนั่นแหละครับอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดไปเยอะๆเยอะๆเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราอยากจะได้ใครเป็นพิเศษนะครับมันก็จะมีโอกาสได้คนนั้นมากขึ้นงั้นเปิดเลยกันละกันดูสิว่าจะเกลือแค่ไหน ถ้าอยาก skip ด้านขวาบนนะครับโอ้ซ้ำไม่เป็นไรโอ้ซ้ำอีกแล้ว เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่อันนี้เหมือนใครเหมือนสตอมเหรอ โอ้โหอันนี้ชัดเจนเลยพี่โลนซ่าของเรา <laughs> เครโทส อืมไม่รู้ใครเหมือนกันซูเปอร์แมนนี่เมื่อกี้ใช่ไหมซูเปอร์แมนโอ้โหนี่เอวาเกเลียน นี่ไม่รู้ใครเหมือนกัน Pacific Rim ปะเนี่ย <laughs> เวอร์ชั่นแบบแปลกๆอะไรอย่างงี้ อันนี้เอวาเกเลียนมาอีกแล้ว อันนี้นารูโตะชัดเจน อุ้ยอันนี้ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรอ่ะ ก็โอเคครับได้ epic เพียบเลยนะ epic คือสีม่วงเนาะแล้วก็ถ้าเกิดได้ตัวซ้ำเห็นไหมจะกลายเป็นเศษเกลือนะเดี๋ยวนี้ไปใช้ทำอย่างอื่นต่อได้ มีอีกสิบใบก็จัดไปเลยละกันมา ใครเอ่ย โอเค ซ้ำเหมือนเดิม ซ้ำเหมือนเดิม ตัวฟรีตาหาเอ้ย ริว นี่ริวครับผม อันนี้ไม่รู้ตัวอะไร ทวินเทล ไม่รู้อ่ะ <laughs> อันนี้อันนี้โจนออฟอาร์เนาะ นี่สปาร์ตาคุส อ่านถูกไหมเนี่ย หรือว่าสปาร์ทาคัส ก็คือเป็นบุคคลที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆเนาะ อ๋อ นี่จูเลียสซีซ่าครับผม อ่ะ ก็ราวๆนี้นะครับ ได้แค่ระดับ epic เท่านั้นเองครับ เอาล่ะ ทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกัน ก็ไปที่ระบบ Line Up นะครับ วิธีการอัปเกรดก็ง่ายๆครับ มันจะมีคำสั่ง train อยู่ตรงนี้ ก็กดคำว่า train ได้เลย แล้วก็จะมีการอัปเกรดเป็นเลเวลนะครับ ซึ่งเลเวลตัวละครเนี่ย มันจะไม่ไม่ต้องใช้คำว่ามันไม่เกินอยู่อะเนาะ ไม่เกินเลเวลของ ไอ ดี ของเรานะครับ นี่คือการอัปเกรดเลเวลนะฮะ แล้วดูด้านขวามี Advanced เมื่อกี้ทำให้ดูไปแล้วใช่ไหมก่อนลง dungeon ก็คือไปหาทรัพยากรมา แล้วก็ทำการ Advanced นะครับ เป็นการตีบวกตัวละครให้มันเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเหมือนกันแล้วก็การเพิ่มดาวนะครับ ก็คือมีเศษของตัวละครใช่ไหมที่เราเปิดกระปองซ้ำมาก็สามารถเลื่อนดาวได้ แต่ว่าไม่ได้กดปุ๊บเลื่อนปั๊บนะ มันจะค่อยๆเพิ่มไปทีละช่องช่องช่องนะฮะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยค่อยๆเพิ่มทีละช่องนะครับ กลับมาที่หน้า info ของตัวละครนะครับ ดูด้านขวาจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เนี่ยเดิมทีมันจะไม่มีนะ ต้องทำการ craft ขึ้นมาก่อนนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่รูปอุปกรณ์ได้เลยแล้วมันก็จะมีตัวของการตีบวกด้วยนะครับ ก็คือต้อง craft ขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเกมมันสอนเองไม่ต้องกังวล craft ขึ้นมาเสร็จปั๊บก็สามารถตีบวกได้ โดยเลเวลของอุปกรณ์จะเท่ากับเลเวลของ ไอ ดี คูณสองนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ modify นะฮะ อันนี้คือต้องใช้แต้มเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็ได้มาจากระบบ idle นั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นการเปลี่ยนอุปกรณ์หรือว่าเลื่อนขั้นอุปกรณ์นั่นเอง แล้วจะมีเรื่องของการตีบวกอุปกรณ์ด้วยนะครับ ก็จะใช้เหล็กนะครับทีนี้ตัวละครที่เราได้มาใหม่อะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะอัปเกรดทำยังไง ไม่ต้องทำครับ เพราะว่าเกมนี้มีคำสั่ง replace ท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาตัวละครตัวอื่นเนี่ยมาใส่แทนที่ไปได้เลยทันทีแบบนี้เห็นไหมครับ นี่คือไม่ต้องทำการตีบงตีบวกอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าเราจะจัดทีมอย่างไรดีล่ะ คือตัวละครแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีโบนัส ถ้าเกิดเราจัดทีมโดยใช้ตัวละครตามที่กำหนดอย่างเช่นจูเลียสซีซ่าเนี่ยจะต้องลงคู่กับสปาร์ทาคัสนะครับ ถึงจะได้รับโบนัสนะครับ แล้วก็โบนัสมันมีสองแบบนะ แบบ Loaded Face Loaded Face นี่หมายความว่าต้องเอาลงในตี้ทั้งคู่ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งคือ Ordinary Face อันนี้ไม่จำเป็นต้องเอาลงในตี้นะครับ ขอแค่มีตัวละครก็จะได้รับโบนัสเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็เพ่งเล็งไอตัวแรกเป็นหลักก่อน และด้านล่างค่อยว่ากันอีกที นอกจากนี้บางตัวละครนะครับ คือไม่จำเป็นจะต้องเลือกตัวละครตามที่เขาระบุก็ได้ ขอแค่เป็นใครก็ได้ที่อยู่ในเผ่าตามที่กำหนดนะฮะ ซึ่งเกมนี้มันจะมีเผ่าด้วยนะ ไม่ได้มีสายอย่างเดียวเห็นไหม อันนี้ก็คือจะเป็นธงรูปนกใช่ไหมครับ อ่ะแล้วก็จะมีตัวละครอื่นตามตามนี้เลยตามนี้เลย มันจะมีทั้งหมดสี่เผ่าด้วยกัน แล้วก็บางตัวละครเนี่ยไม่กำหนดตัวละครอีกแล้วนะครับ แต่อันนี้คือกำหนดเป็นสายนะครับ ถ้าเกิดผมจะเอาเครโทสมาเล่นเนี่ย ผมก็ต้องหาคนที่มันเป็นสายโจมตีหรือ ดี พี เอส เนี่ยมาเพิ่มอีกสองตัวนั่นเอง ส่วนนั้นต่อไปนะครับก็คือเป็นตัวละครหลักครับก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะแต่ว่าการอัปเกรดของตัวละครหลักเนี่ยจะได้มาจากการเล่นตามเนื้อเรื่องคือเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆจะได้ไอเทมมาทำการอัปเกรดนะครับรวมไปถึง Quantum Weapon จำ skill ที่ตัวละครหลักเนี่ยมาช่วยสนับสนุนได้ไหมนั่นแหละครับมันขึ้นอยู่กับไอ้พวกนี้ด้วยก็คือเล่นไปตามเนื้อเรื่องนั่นแหละครับเดี๋ยวอีกหน่อยอัปเกรดได้ด้วยนะ ส่วนต่อไปเป็นกระเป๋านะครับก็หมั่นลองเข้าไปเช็คดูกันละกันเพราะว่ามันจะมีแบบของแจกแล้วก็ของกดใช้อะครับอย่างเช่นตัวเลือกตัวละครนะก็จะได้ทุกคนคนละใบนะครับผมก็เลือกตัวของเลโอไนดัสมาเอามา combo คู่กับโจนออฟอาร์ไงเพราะตอนแรกผมยังไม่มีเลโอไนดัสต่อไประบบสนับสนุน Assistant อันนี้ให้คิดง่ายๆเหมือนเป็นสารานุกรมอะครับถ้าเกิดว่าเออมันมีเครื่องหมายตกใจขึ้นมาให้เข้ามาเช็คเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการเอาตัวละครเนี่ยมาติดตั้งตามขอบๆนะครับเมื่อเราติดตั้งแล้วเนี่ยก็จะได้รับค่า status โบนัสเพิ่มเติมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็ลองเอาตัวละครที่มันความแรงสูงๆเนี่ยมาติดตั้งด้วยนะครับมันจะมีหลายอันมากเลยมันติดตั้งตามสายเห็นไหมอันนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมไม่มีตัวละครเหล่านี้ไงก็ติดตั้งไม่ได้พอติดตั้งแล้วเป็นไงครับก็จะได้รับ status เพิ่มเติมค่า ซี พี หรือว่า ซี อี เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลย อีกส่วนหนึ่งคือ book นะครับหรือว่าเป็นหนังสือสารานุกรมของตัวละครครับถ้าเกิดเพิ่งได้ตัวละครมามากด activate ด้วยนะครับจะได้รับ status โบนัสเพิ่มเติมนะครับยิ่งมีเยอะก็จะยิ่งได้เยอะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นเทคโนโลยีนะครับแต่เทคโนโลยีเนี่ยจะอัปเกรดได้ก็ต่อเมื่อท่านผู้ชมมีกิลแล้วนะครับก็คือต้องไปเข้าร่วมกิจกรรมของกิลมาเราจะสามารถมาอัปเกรดเทคโนโลยีได้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพิ่มความสามารถให้กับตัวละครนั่นเองครับ แล้วระบบกิลอยู่ไหนนี่เลยครับ Legion ครับผมแต่ว่าข้อเสียของเกมนี้เลยคือถ้าเกิดจะสร้าง clan นะครับจะต้องจ่ายสองร้อย cash นะครับมันเลยทำให้กิลหรือว่า clan ในเกมนี้มีจำนวนน้อยนะครับแล้วก็บางกิลเนี่ยเขากำหนดค่า ซี อี ไว้เยอะเลยผมว่าเข้าไปดูไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไปลองทดสอบกันเองแล้วกันนะ ตัวระบบเพื่อนนะครับจะอยู่ด้านซ้ายบนนะครับ Pals นะครับตรงนี้เลยนะก็เข้ามาแล้วก็สามารถ add พง add เพื่อนกันได้ที่นี่เลยนะครับเล่นคนละเซิร์ฟเวอร์ก็ add หากันได้นะมี cross server Pal ด้วยนะครับก็ลอง add add ดูกันแล้วกันหรือจะ add มั่วก็ได้ครับนี่นะมา quick add รัวๆเลยก็ได้ก็กดสองปุ่มนี้สลับกันอันนี้คือ add มั่วๆซั่วๆไปเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีคนรับแล้วเนี่ยก็จะมาปรากฏที่หน้าจอแรกเราก็สามารถส่งตัวของไอเทมหากันได้เนาะจะได้เอาไปเปิดกระป๋องกัน ส่วน setting ของเกมนี้นะครับก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปของตัวละครเรานั่นเองเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีหลายส่วนมากเช่นการแก้ไขชื่อใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ตัวของการปรับ setting ซึ่งจะไม่มีเรื่องของการปรับกราฟิกนะครับ setting ของเกมนี้คือ setting พวกเกี่ยวกับ ไอ ดี ของเราอะเช่นรูปที่จะปรากฏหน้าจอหลักเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งจังหวะนี้ก็คงต้องเป็นน้องทีฟานะครับเหมาะสมที่สุดนะครับเออเมื่อเลือกแล้วต้องกด confirm ด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ save ให้นะฮะแล้วก็จะมีการเลือกสีของกรอบอะไรอย่างงี้นะครับโปรไฟล์ก็คือรูปของเราจะเป็นใครอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ไอตัวของฉากด้านหลังอันนี้ต้องเล่นไปตามเนื้อเรื่องไกลๆก่อนถึงจะเปลี่ยนได้นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่าไม่ได้มีเรื่องของการปรับกราฟิกนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ language นะครับหรือว่าภาษานั่นเองก็ไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่อังกฤษกับจีนเท่านั้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้กันละกันเนาะใครที่สนใจแนว RPG พิมพ์นิยมที่มีตัวละครมาจากหลายๆเรื่องหลายๆเกมก็ลองเล่นดูได้ครับ